สวัสดีเพื่อนๆชาว Wild Rift ทุกท่านครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ support สุดยอดอีกตัวหนึ่งใน meta นั่นคือลุง BRAUM นั่นเองฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็น main ของพิติเลยนะครับ มาดู skill กันนิดนึงครับ ทางด้านของ passive ฮะ Concussive Blow เมื่อใช้ skill หนึ่งของ BRAUM นะครับ หรือว่าการโจมตีปกติเนี่ย จะมีสัญลักษณ์ติดขึ้นที่ทางด้านของศัตรูนะครับ แล้วการโจมตีถัดไปไม่ว่าจะเป็นของเราหรือพันธมิตรเนี่ยก็จะนับ stack นะครับ ครบ 4 stack ได้ stun 1.24 วินาที ซึ่งนานนะ แล้วก็ได้รับความเสียหายทางด้านของเวทอีกด้วย เรียกว่าเป็น skill ที่ทำให้ BRAUM นะครับ เด่นขึ้นมาในเรื่องของ teamfight Winter Bite ครับ นั่นก็คือการยิงน้ำแข็งออกไป แล้วก็ติดสัญลักษณ์ Concussive Blow ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่า skill นี้เป็นทั้ง skill poke แล้วก็เป็น skill slow นะครับ เพราะว่า slow ถึง 70%เป็นระยะเวลา 2 วินาที เป็นได้ทั้งช่วยเพื่อน เป็นได้ทั้งไล่ฆ่า แล้วก็เป็นได้ทั้งเพิ่มในเรื่องของ passive ที่ทำให้ stun ง่ายอีกด้วย skill ที่ 2 ครับ Stand Behind Me ครับ ง่ายๆเลยครับ กระโดดหาเพื่อนนะครับ แล้วก็จะให้ทั้งเกราะเพื่อน เกราะกายภาพ แล้วก็เกราะเวทอีกด้วย ให้เป็นเกราะนะครับ ให้เป็นเกราะที่แบบว่าเป็นตัว stat เลย ไม่ใช่ตัวโล่ดูดซับ ที่หลาย ๆ ตัวจะได้กัน มันแตกต่างกันยังไง คือเกราะเนี่ยมันเป็น stat เพราะงั้นมันนับในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ item ต่างๆ อีกด้วยนะครับ แตกต่างกับไอ้โล่ที่มันเป็นซึมซับกลมๆ ซึ่งอันนั้นน่ะเป็นโล่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แตกต่างกัน skill ที่ 3 ครับ Unbreakable ครับ เรียกว่าเป็นอีก skill หนึ่งที่โดดเด่นมากๆนะครับ ที่ทำให้ BRAUM นั้นเป็นตัว support ยืนหนึ่งเลยก็ว่าได้ การยกโล่ของเขานะครับ 5 วินาที จะป้องกันการโจมตีระยะไกลนะครับฮิตแรกนะฮิตแรกเนี่ยไม่โดน damage เลยฮิตถัดไปนะครับลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ และระหว่างที่ถือโล่อยู่เนี่ยจะเคลื่อนที่ไวอีก 10%นะครับ ที่สำคัญเวลายกโล่หลายคนไม่ทราบนะครับ ยกโล่แล้วตีได้ครับ Ultimate Skill ครับ Glacier Fissure ฮะ skill นี้นะครับทางด้านของ BRAUM ก็จะกระแทกพื้นให้แยกเป็น 2 ฝั่งพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ จะสร้างความเสียหายเวทนะครับ แล้วก็knock up ศัตรู 1 วินาที แล้วยังทำให้ slow อีก 40%เป็นระยะเวลา 4 วินาทีนะครับ นานมากๆนะครับ และนี่คือเซต item ที่ปิติใช้นะครับ จะเน้นไปในเรื่องของ item support นะครับ ที่เราได้ด้วยเพื่อนได้ด้วยนะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของเกราะ ทั้งเกราะกายภาพ แล้วก็เกราะเวทนะครับ ความน่าสนใจอยู่ที่การออกรองเท้านะครับ เป็นชิ้นแรกนะครับ เป็นทางด้านของ Mercury Locket นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะได้ในเรื่องของความต้านทาน การเดินเร็ว แล้วก็ยังใส่เกราะให้เพื่อนได้อีกด้วยฮะ Rune ใหญ่ที่เราเลือกใช้นะครับนั่นคือทางด้านของ Front of Line นั่นเองครับเมื่อเราจำกัดการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับก็จะสร้างสัญลักษณ์เอาไว้นะครับและเราโจมตีใส่ศัตรูที่ถูกสัญลักษณ์นั้นก็จะฮิวเลือดนะครับ 3% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับใน 2 วินาที Weakness ครับเช่นเคยครับนะฮะ CC ใส่ศัตรูแล้วศัตรูรับ damage มากขึ้นครับ Loyalty ครับให้เกาะครับกันเวทนะครับกันกายภาพ Pack Hunter ครับอันนี้ก็อยู่ใกล้แล้วเคลื่อนที่ไวนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนร่วมทีมฆ่านะครับแล้วเราเนี่ย assist เนี่ยก็จะได้รับ50ทองนะครับพันธมิตรก็จะได้50ทองด้วยนะฮะตรงนี้ก็ boost เงินทำให้ support จนๆอย่างเราได้ลืมหูลืมตามากขึ้น และนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของทางด้านของ BRAUM นะครับเช่นเคยนะครับเรามี gameplay มาให้ดูนะครับอาจจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดนะครับแต่เรียกว่าเอาไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเล่นลุง BRAUM นะครับไปดูกันเลยครับ โอ้พอดีเป๊ะ
Welcome to Wild Rift.
โอ้ย ตามเมื่อกี้นะ ชนะได้สุดยอดเลย
Shall we begin?
แม้พิติจะไม่เชื่อเท่าไหร่ก็ตาม
โอ้โห
Minions have spawned.
ผมก็ยังฝืนเล่น
ไอ้เหี้ยซีซีมันเยอะแล้วตามเมื่อกี้ก็
The darker the night,
ได้นะเมื่อกี้
brighter the star.
ตามเมื่อกี้เราได้อยู่โถ
My shield!
อยู่ดีๆไอ้มังกรสุริยะของพี่ก็พลิกเกมขึ้นมาเฉยเลย
มาไม่ยืนบัง
เอา ผมก็นึกว่า ADC ยืนบัง
If you have problem, you come to me first.
ไง เห็นมันยิงอยู่ผมก็เลย
ออกไปไล่อยู่อย่างนี้กูไปไล่ตั้งแต่ต้นดีกว่า
นึกว่ามันยืนบังอยู่ ก็เลยไม่ได้บัง
The darker the night, brighter the stars.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเวทมันเวท กันไม่ได้
บอกใครได้บ้างพี่
Root.
คามิวแม่งยังตีคีปอยู่เลย
You hit my baby ram.
ไปกันไม่ได้
No war.
มันมหาเทพโอลาฟ
Times good friends,
ได้นะลงมา ดิ
what could be better?
สักตัว
First blood.
เออ เฟิร์สบัต
Enemy slain.
เวทดีนะ
Enemy slain.
You can always trust Bro.
คามิวมันสู้อันนี้ได้พี่
สู้ได้สู้ ได้
Top turret is under attack.
ก็ถ้า top lane Baron lane พี่ให้ออลาฟกับคามิวอะ
You have problem, you come to me first.
สองตัว มันไม่ได้ตึงว่าฝั่งตรงข้ามเก่งครับมันตึงเพราะว่าเจอจีนเล่นไม่เป็นมากกว่า
Times, good friends.
พี่ เอายี่ไป
Top turret is under attack.
คือเราอยู่ Plat อยู่ Emerald กันก็จริงแต่ มันยังเจอ Gold กับ Silver อยู่ไง มันชอบเอา Gold กับ Silver มาฝั่งเรา
ทำไมมาสเตอร์ยี่มันแบกได้ ตาแรกที่ผมหยิบนี่คือนึกว่าเน่าแล้วนะ
On my way.
ผมกำลังไปข้างล่างกัดฟันไว้
Ally slain. Enemy slain. Double kill.
จะหมดได้หมดได้หมด
Top turret is under attack.
ไม่ได้เข้าป้อมไม่ได้พี่ผมบางๆอยู่เดี๋ยวมันต่อยเอา
Middle turret is under attack.
เจอกัน late game โอลาฟ
มึงอยากเล่นยี่มึงต้องมี skin ด้วยต้อง มี skin หนึ่งในใต้ล่า
Top turret is under attack.
จอมยุทธกระบี่อ่ะคุณจะให้เล่น
พี่ก็ซื้อดิ
ซื้อเชี่ยแหละไอสัตว์กูมาคิดกูมาดูอีกทีหนึ่งเอ้า
แล้วพี่ก็ไปเล่นเอง
กูไม่ได้ซื้อ skin กูเลย ซื้อให้พวกมึงเนี่ย
อย่าเลยพี่มันไม่เท่กินแบบนั้นอ่ะ
เออเท่มากเลยนะเว้ย
รอก่อน
Ally
อุ้ยโอ้
รอ
slain.
โห
ผมคืนชินเฉาพี่ก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ ต้องคืนไม่ต้องคืน
Top turret is under attack.
เอาไม่ต้องคืนเหรอครับโอ้โหยอด
เออไม่ต้องคืนซื้อให้
ขอบคุณครับ เราก็จะนั่งแบกแรงอย่างนี้กันต่อไป เป็นการไถ่โทษชินเฉา
Top turret is under attack.
โอลาฟแม่งแรงเลยไม่น่า
The dragon has spawned.
มีวอร์ด ไม่ใช่มีวอร์ด
Ally slain. Ally slain. Enemy slain.
ลึกแล้วนะพี่ โดนตามไปอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
Ally slain.
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เฮียโลแต
You have been slain.
ก หลาย พันมันไม่เท่าไหร่เว้ยเพราะพี่เคยโดน
Bottom turret is under attack.
skin หลักหมื่น มาแล้ว
Top turret is under attack.
พี่เลยรู้สึกว่าไอ้เฮียเกมแม่งเป็นมิตรกับเราจังเลย
อ๋อฮีโร่ตัว150 บาท ฮัลโหลมันเอาแล้วนะฮัล
อ่า
Retreat from the dragon.
โหล
<laughs> เราเจอฮีโร่ตัวละ500ก็มาแล้วไง
เหมือนเราบูลลี่อะตอนเนี้ยเหมือนเราบูลลี่เขาอยู่
The darker the night, brighter the
The enemy team has slain the dragon.
ผมโดนตึงว่ะ
Enemy slain.
จริงๆเสียจังหวะเลย ขอเกาะหน่อย
ขอแปะเธอหน่อยขอแปะเธอหน่อย
เลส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 เอาไม่แตก
จะแตกเอา
ไม่เป็นไรขโมยฟ้ามันก็ได้
You can always trust Bro.
Killing spree.
คิวลิ่งสเปียร์ก็มา
โอลาฟแก๊งวะ
Good times, good friends, what could be better? Braum is on the job.
The Rift Herald has spawned.
You can always trust Bro.
เยอะนะพี่
Braum is on the job.
Rampage.
ไปวิ่ง นั่งชาร์จ
ก่อนแล้ว
Double kill. Triple kill.
ไม่ได้ผมนั่งชาร์จต่อดีกว่า
Dominating.
Good times,
Enemy slain.
friends,
สวย
what could be better?
Bottom turret is under attack.
พี่ตินี่แบบน่าจะอารมณ์เหมือนไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนเล่นยิแล้วก็ เป็นทีมตัวเอง
Move like they hurt.
จริงๆนะ มีการเวทบู
Times, good friends, what could be better?
Retreat.
ไม่อย่างเกมเนี้ยมันยังพอโอเคซีซีเราเยอะ
Middle turret is under attack.
มีทั้งบามมีทั้งคาเมล
If you have problem, you come to me.
เขาหมดจริงจังของผมเมื่อกี้
The enemy team has slain the Rift Herald.
ผมก็นึกว่า พี่จะไม่ตอบ ผมละ ผมก็เลยโดด
เฮ้ย
ไปหาเรื่องมันไหม เอาไหม
เดี๋ยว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 
ที่ไหน ถ้าที่กูไม่ต้องหา มีเรื่องตลอด
<laughs>
Move like this.
ถ้าบวกเอาเลยพี่ เฮ้ยแฟดฟรี
Enemy slain.
มันออกไม่ได้โอลาฟ
Why not enjoy some warm milk instead?
เกมนี้มีตัวขังมากกว่า RV อีก
Rum is on the job.
พี่ติทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
โดนดึง
ผมก็นึกว่าพี่โดดเข้าไปเอ้ยพี่ติใช่วะ
เฮ้ย ไอ้วับมา
Killing spree.
เฮ้ยสวยวะ
Enemy slain.
วิตเตอร์เฟสเราก็เล่นเป็นนะพี่ทำไมเล่น
ดีดีดีตอนนี้เล่นดีอยู่
Perfect.
มังกร
เดี๋ยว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  โดนมันต่อยมา
First turret destroyed.
ไป
The dragon has spawned. Enemy turret destroyed. Attack the dragon.
ทำไมใกล้หน่อยกระโดดโดดลง
Good times, good friends,
มันชิดหน่อยเออ
what could be better?
ชิดๆหน่อยชิดแน่นอน
ใช่แล้วคราวนี้ก็ไม่มีโดดขึ้นเนี่ย
Your team has slain the
คิดใน
กระโดดลงแล้ว
dragon.
เลย
Top turret is under attack.
Rum is on the job.
Ally slain.
เฮ้ยโห
Top turret is under attack.
โดน เทพเจ้าทอทูบหัวแล้วพี่
ยังไม่ไหวเลยเนี่ยของนำ
อ้าวเห็นไหมเรื่องนี้ ไปแล้วหนึ่ง
Godlike.
มาแล้วหนึ่งขอที่เป็นดีนะ
Rampage. Double kill.
ไปแล้ว
Legendary.
ลีเจนดา รี
Top turret is under attack.
Turret lost. สวยงาม พี่ปล่อยไวนะ
มันเทพ หนึ่งหนึ่งเลย
พี่ปล่อยไว
Good times, good friends.
มีจะช็อตเมื่อกี้นี้
อันติ
What could be better?
ไม่จ่ายอันตินะตายห่ากันหมด
Baron Nashor has spawned. Top turret is under attack. Enemy slain.
ตายนะพุ่งทันที่ไหนอ่ะ
Why not enjoy some warm milk instead?
เอา เชี่ยตีที่ฟุตเล่นอีกแล้วกู
<laughs> เหมือนโกรธอ่ะเหมือนกินแล้วไม่อร่อยแล้วก็ตีทิ้งไป เลย
Rum is on the job.
ไปไปมาๆนะพี่ผมกลายเป็นเมนยิเฉยเลย0880
You can always trust Bro.
โอ้ยกูไม่ยุ่งด้วยแล้วไปแล้ว
ระวังพี่ไว ไวอยู่
You have
ลงไหม พี่แบ็คไซด์ลงนะ เปิด เปิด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 
ป้อมป้อม
Legendary. Enemy turret destroyed.
เปิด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 
Double kill.
เปิดเปิด
Triple kill. Legendary.
เดี๋ยวผมนั่ง ชานรอ
You have slain an enemy. Enemy
เกือบ
เรียบร้อย
slain.
ตาย
Ace.
หัวเกือบแตก
โดนทุบหัวเกือบตายโธ่ดีนะนั่งชานทัน
Ram is on the job.
ได้กราฟ
Enemy turret destroyed.
บารอนไหมบารอนดีกว่าไหม
Attack Baron.
You can always trust Bro.
คามิวก็ดีนะหนึ่ง ulti หนึ่งตัว
ผมลืมออก
แต่ทีมต้องซ้อนอ่ะมันต้นเกมมันออก
The darker the night, brighter the star.
Your team has slain Baron Nashor.
ใครมาตีฮันนี่ฟูดเล่นน่ะแตกเลย
Did you miss it? You can always trust Bro.
ผมจะต้องกลายเป็นยิที่พี่ยอมรับให้ได้เลย <laughs> โอ้โห
มี skin เด็ก มี skin แล้วมันดูเก่งอ่ะไม่มี skin แล้วมันดูกากอ่ะ
อันนี้นี่เก่งนะเนี่ย11-0นะพี่เปิดสกอร์ดูหรือยัง
โอ้โห
Move like they hurt.
ก่อน
เดี๋ยวกูเอาภาพช้าให้ดู กูชงมาทั้งนั้นนะไอ้สัส
กรรมการดูภาพช้าครับมีนักกีฬาบาดเจ็บ เดี๋ยวผมโซโล่มังกร
เอาได้เอาได้เอาได้ขังอยู่ขังอยู่
Unstoppable. Enemy turret destroyed. The dragon has spawned. Your team has slain the dragon.
โคตรไวอ่ะตีอย่างไวอ่ะ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจได้เพียง เรื่องเข้าไปเพียง ตีแหกตารอ
เฮ้ยปล่อยกลับไปได้ไงวะ
เลิกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส
Enemy turret destroyed.
เพลงปลุกใจเลยนะพี่
Move like they hurt.
Enemy turret destroyed.
โอ้ยดึงสวย มังกรแล้วปะ อย่าเข้าป้อมดิ
Legendary.
ตาย
Ally slain.
เอ้ยไม่แตก
โดนทุบหัวแตก ช็อตดาว สวยครับ ไป
ไปเบรกกัน
แยกย้าย
thank you เดี๋ยวเจอกันอีกที
โอ้ยกำไรเฉย
เออกำไร
นี่พี่ ทีหลังพี่ต้องให้ผมเล่นมาสเตอร์